น้ำไคร้
ตำบลน้ำไคร้
นี้จะมีกำลังของอสมาด้วย
ได้ครับดีนะครับ
เนี่ยบางคนมี
ทีเนี้ยทีเนี้ยอย่างหนึ่งคือที่ผมบอกว่า
ส่วนทีมเนี่ยทีมสเกลของ อาร์ เค ยู ก็จะเป็นคนช่วยจัดแถวจัดระบบนะไม่ให้เพราะว่าสิ่งของที่อาจจะได้รับไปก่อนเลยก็คือเตาแก๊สสองหัว นะครับเตาแก๊สสองหัวเนี่ยให้เลย เตาแก๊สสองหัวเราให้เลยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าให้เลย แล้วก็กระติกน้ำร้อนให้เลย นะครับ ส่วนที่ทองแสนขันเราไปมาอ่าสองรอบแล้วทุกคนจำได้ไหม ทองแสนขันนี่ เรา ให้ ทองแสนขันเราให้อะไรนะ ผมก็ นึกไม่ออกเบอร์ ทองแสนขันนี่เรามีถุงยังชีพอะไรมอบไปแล้วนะเสื้อผ้าที่พี่บิน เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับรถหนึ่งตรงนี้ร้อนมากเลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอเข้าร่มหน่อยได้ไหม ขอหน้าเอาหน้าเสียบร่มหน่อย อ่านี่แหละ นี่แหละโอเค หน้าเสียบร่มหน่อยโอเค บึ้มแล้วก็ดับเครื่องด้วยนะ โอเค ดับเครื่องหน่อย จะได้ จริงๆอยากพาไปดู อยากพาไปดูพื้นที่เสียหายตรงนู้นอะบ้านคน ที่นี่นะครับที่ ตำบลน้ำไคร้เนี่ยมี คน สูญหายไปสามคนนะครับเสียชีวิตสามคน หาเจอแค่สองคนนะครับอีกคนหนึ่ง ไม่รู้หายไปไหนครับอีกคนยังไม่เจอเลยจนป่านนี้ ผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราวงเล็บ
สามหลังเลย
ไม่เราวงเล็บเองเราเขียนเอง
วงเล็บใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียนเอง
เอาสมมุติอ่ะนี่นะเอานาย
ในวาน
นายวาน
สาธุขอให้พ่อท็อปและทีมงานร่วมกันทุกคนมีแต่ความสุขไม่เจ็บไม่
เป็นอยู่ดีเป็นเด็กมา นี่เลยวงเล็บเลยลูกชาย
จนนะครับ
ว่าลูกชาย
ชื่ออะไรปุ๊บ
มีแต่ความร่ำรวยเงินทอง
รับแทนชื่ออะไร
เพราะผู้นำจะเป็นคนที่ชี้ชัดให้กับเราได้
สุขภาพ แข็งแรงขอบคุณหัวใจครับ
บางทีคนคนแก่คนเฒ่าไม่ได้มาแต่คือคนแก่คนเฒ่าคือเจ้าของสิทธิ์
เนี่ย
นี้ได้เข้าใจไหม เขาก็จะไปหามาแล้วก็ก็จะบอกว่าลูกหลานที่มา
น่าเห็นใจครอบครัวพวกเขาแล้วใช่ครับและคนที่
แต่ไม่สวมสิทธิ์เพราะกัน
สูญหายเนี่ย ทุกข์ใจที่สุดคือตั้งแต่วันแรกๆที่รู้ว่าเขาสูญหายและจนป่านนี้นะครับ
เพราะกันไว้ครับ เพราะ ผมไม่ผมกันไว้ว่า
มีสาม สามครอบครัวทุกคนที่เขาหายไป
บางทีเนี่ย ผู้นำเอาพวกกันเองมารับ
ทุกข์ใจไหมทุกคนบ้านเบิ้ลเสียหายนะ
ผมจะได้มีหลักฐานว่า
และยังมี
คือใครมารับ
สมาชิกในบ้าน สูญหายไปเนี่ย สองครอบครัวสามารถ สามารถ
เขียนวงเล็บแค่นั้น
ไปตามค้นหาจนพบร่างนะจนพบศพพบร่างแล้ว แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยจนทุกวันนี้เขายังทุกข์ใจค่ะคืออีกคนหนึ่งคือ
มีแต่เศษที่นอนที่นอนเศษไม่มี
ไม่ แอน สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามมาตรงนี้สิมาตรงนี้สิ ยืนชิดหน่อยนี่แอนศูนย์ร้อยหกสิบสามเขาทุกคนดู <laughs> มิดหูเลยครับ
คนละแก๊งกันเลย
มิดหูเลยนี่ครับดู
คนละแก๊งกันเลย
รอยน้ำระดับน้ำนะนี่มิดหูเลย อันนี้เป็นอบต ที่พื้นที่ของอบตก็เนี่ยดูนะครับดึงดึงก็เด้งไปเลย มิดหูเลยครับอ่า
แต่ว่าผม
ระดับน้ำก็ประมาณเมตร เมตรกว่าๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมตรกว่าแต่ความแรงนี่สินะครับมันพัง ความแรงเนี่ยมันพังนู่นบ้านตรงนู้นก็บ้านพังตรงนี้กำพงกำแพงพังหมดเลย นะครับแล้วก็น้ำก็ ทำความเสียหาย ไปตามถนนหนทาง บ้านใครขวางบ้านใครขวางทางน้ำก็บุ้มนะครับ น้ำพัดบ้านทั้งหลังไปกับใช่ครับ
พรุ่งนี้โทรหาแล้วแล้วก็ดูเลยครับว่าจะไปตรงไหนกันก็บอกชาวบ้านไปรวมกันอย่าอย่ามาอย่ามา
พบ ร่างยังดีกว่าไม่พบนะไม่พบนี่ทุกข์ใจมากเลยนะ
แออัดนะครับเดี๋ยวจะงง รวมรวมมันก่อน พอถือบัตรได้
ทุกข์ใจไหม
ทีนี้
ถ้าไม่พบร่างทุกข์ใจไหมครับ
เอ๊ะตรงนี้ผมเห็นมีลานลานกว้างๆนี่ก็จอดรถได้เยอะนะครับได้เนี่ยครับมาจอดรถปลายทางนี่ได้เยอะนะ
กลัวมันจะย้อนสอน มันจะย้อนมันต้องอยู่
ออกไปนู่นเลยครับ
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้
ไม่ต้องไปให้ออกไปนู่นได้ไหมออกตรงนี้ทางเดียววันเวย์แต่ว่าผมนี้พอพอมันรันมันเงี้ยไม่คนละ
อยู่สนามหมดเลยเอาปุ๊บกลับมาแล้วก็มานี่
แต่
ยอดถึงเร็วมาก เมื่อคืนนี้ผมขับรถร้อยห้าร้อยหก นะครับอยู่เลนขวาแล้วก็ต้องต้องขออภัยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ผมเปิดไฟกระพริบไล่ ผู้พิทักษ์เลนขวามาตลอดทางเลย
ผมจะส่งลิสต์ว่าเดี๋ยวผมจะทำที่จอดรถ
เพราะว่าเขาขับช้าแล้วก็อยู่เลนขวาครับขับช้าและอยู่เลนขวาและ
เรียงไว้เลย แล้วก็เราจะปล่อยขบวนรถก่อน
และรถบรรทุกเขาวิ่งช้าอยู่เลนซ้าย นะครับคือคุณขับช้าเนี่ยคุณควรอยู่เลนกลางก็ได้ นะครับคุณมาวิ่งแช่ขวาอยู่ผมก็ขออนุญาตนะเมื่อคืนนี้ผม
ห้า
เปิดไฟสูง
ไม่ได้ก็เอาไป
ได้เอาไปเลยได้ผมว่าถ้ามาสี่ห้าคันหมด
ไล่ ไล่ตลอดทางเลยนะครับก็
สี่ห้าคัน
ต้องขออภัยเพราะว่าโอ้โหทำเวลานะผมออกจากอุบลเมื่อวานนี้ออกจาก ช่องอานม้าอุบลเนี่ยตอนช่วงบ่ายๆออกบ่ายๆเย็นๆแล้วเราเสร็จภารกิจสามโมงกว่าแล้ว
ไม่ผมตัดอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิด เกิดรอบสมมติว่ารอบนี้นะส่งซิกผมมาดีนะผมไม่
ออกจากอุบลสามโมงมาถึงบางพลีเกือบ
ห้าคัน
เกือบสามทุ่ม
สิบเก้าผมนับบัตรคิวปุ๊บเนี่ย
นะครับ
ผมจะจัดนี่ได้คือรถห้ามสลับกันเลยนะเข้ามาเลยทีเดียวนะแล้วก็ใส่ทีละอย่างทีละอย่างแต่ละคัน
เดี๋ยวโดนยิงไล่หลอก ใครจะกล้ายิงพี่ยอดพี่ยอดน่ารักขนาดนี้
แล้วทีนี้ออกไปแยกไปส่ง
นะ ส่งใจให้แล้วค่ะขอบคุณนะครับ
ผู้นำก็ไปส่งตามบ้าน
ได้
ส่งใจมาให้ทั้งตัวเลยครับ พี่บินมาถึงกี่โมงครับกำลังใกล้ถึงแล้วครับผม
อ่าหมู่เก้านี่เลยเลยครับ
คุณยอดดูแลสุขภาพด้วยขอบพระคุณนะครับ
แล้วแต่ผมว่าพอหมู่เก้าไหลเข้ามาผมจะดูเพื่อนที่คูปองแล้วล่ะ
ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยว
ถ้าเกิดต่อต่อกันบอกโอเคเคลียร์หมดเลยมั้งสิบเก้าผมจะเคลียร์ตรงนี้เลยละ
เสร็จภารกิจเชียงใหม่ก็ ในในทริปนี้นะไม่ใช่ทริปเด
เก้า
ภารกิจในรอบนี้นะครับ ผมออกจากบ้านมาตั้งแต่ ออกจากบ้านมาตั้งแต่อะไรรู้ไหมอ่า
โอเคนะครับ
เอาผ้าห่มไปให้ที่บุรีรัมย์
ครับขอบคุณนะครับ
เสร็จบุรีรัมย์ไปที่ช่องอานม้าอุบลราชธานี เสร็จจากอุบลราชธานีเดินทางกลับเอารถบรรทุกไปเก็บที่ บางพลีแล้วก็ตีรถมาที่อุตรดิตถ์
พรุ่งนี้ประมาณ
อุตรดิตถ์เราจะอยู่ที่นี่ภารกิจสามวันก็คือวันนี้มาประสานงานพรุ่งนี้แจกปรืนนี้แจก
พาพาพา
จากนั้นเราจะไปต่อกันที่เชียงใหม่
พาผู้ช่วยนั้นไปดูที่หน่อย
ที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่จะสร้างบ้านอ่ะ
กฐินสุดท้ายหกแปดของร่วมกตัญญู
ไปแล้วจะไปก็รอเขาจะกลับ
จากนั้นก็ อ๋อหมายถึงคนที่ขับแช่กว่าใช่ไหม แล้วยอดทานข้าวหรือยังเมื่อเช้าทานแล้วครับผม เมื่อเช้ากินข้าวผัดหน่อไม้อร่อยด้วย <laughs> ไก่ผัดหน่อไม้อร่อยด้วยครับ
ผู้นำเรียบร้อย
น้องเวฟแอนดรูกลับไปแล้วเมื่อวานนี้แยกกันไปตอนสองทุ่มครึ่งครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวภารกิจต่อไปนะครับเวฟมีงาน
อ่าสันนิษฐานเดี๋ยวตอนบ่าย
กันนะครับก็เลยแยกกลับไม่งั้นก็จะชวนมาด้วย
ผมจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะไม่ไม่ไม่พี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไปดูเดี๋ยวอาจจะไปดูแผนแป๊บนึงแล้วก็อาจจะไปประชุมที่วอนปรากฏนะ
ช่วงนี้เหนื่อยแต่สุขใจนะครับพี่ยอด สาธุในภารกิจขอบคุณครับก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนจังเลยนะครับ อยากได้กำลังใจในทุกภารกิจของพวกเราเมื่อวานเนี้ยตอนที่เอาผ้าห่มไปให้พี่ๆทหารนะนะ อากาศมันเย็นนะครับทุกคนอุบลเมื่อวานนี้คือสองวันที่ผมไป บุรีรัมย์กับอุบลน่ะคือสามวันมาก่อนหน้านี้ไม่มีไม่มีแดดเลยครับและอากาศเย็นมาก พอผมถือลังผ้าห่มถือผ้าห่มลงไปให้นะ ผมมีความรู้สึกโอ้ยมันมันมันเป็นมันเป็นตัวแทนคนไทยที่เขาจะได้ ไออุ่นจากหัวใจของคนไทยแบบนี้นะมันจะ เขาเขาจะได้ไออุ่นจากคนไทยด้วยผ้าห่ม และสิ่งของที่เราไปให้นะ เป็น power box ที่เป็น กระแผงโซลาร์เซลล์ที่เราไปให้เนี่ยเขาเอาขึ้นไปใช้บนหน้าแนวได้เลย
เดี๋ยวลงของเสร็จ ของอ่ะ
เอาขึ้นไปใช้บนหน้าแนว เวลาที่เขาไปอยู่หน้าแนวตรงจุดที่ไม่มีไฟฟ้าครับนะ ขอบคุณแทนคนไทยครับพี่ยอด ส่งหัวใจมาอยู่กับพวกเรานะครับนะส่งหัวใจมาอยู่กับพวกเรานะ ภารกิจเนี่ย ฟังนะยอดพูดแล้ว ขนลุกด้วย ความ ขอบคุณ มากๆครับนะ เมื่อวานเนี้ยลมเมื่อวานนี้ไม่มีแดดนะครับบรรยากาศสองวันที่เราไป บุรีรัมย์อุบลเนี่ยฝนตกด้วยครับ บุรีรัมย์ฝนตกด้วย คุณยอดอย่าลืมถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดู
กับดาราโสนนะครับ <laughs> พี่ยอดไม่กล้าถ่ายกับเขาหรอกเดี๋ยวนี้เขากัดนะทำเป็นเล่นไปใครที่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มหก <laughs> ถ้าพี่ยอดเจอน้องนายไลน์ให้ด้วยได้เลยครับเดี๋ยวผมไลน์ให้ดูครับ
มาหลายๆคันเลยได้
น้องนายเขาตอนนี้เขาเป็นดาราโสดแล้วใช่ไหม
แต่ยังไงก็
ทันใช้หน้าหนาวเลยนะพอดีเลย
บัตรติด
แต่เครื่องนอนเนี่ยลองดูนะจากหัวใจของ คนไทยทุกคนนะและต้นบุญนี่คือใครรู้ไหมพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ทีเนี้ยตอน
พี่ท็อปนี่มาเห็นความเสียหายของ
ตอนช่วงที่ คนที่รับออกไปอย่างเนี้ยพี่
บ้านคนนะครับ
ผมกลัวว่ากลัวว่าพี่จะเดินวนที่แบบเนี้ย
ผมเดินไปดูพาไปดู วันนี้บุรีรัมย์ฝนก็ยังตกอยู่เลยเห็นไหมบุรีรัมย์ฝนยังตกอยู่เลยครับและไม่มีแดดมา สามวันนะครับไปอุบลเนี่ยผ้าห่มได้มีประโยชน์เลยผมบอกให้ นี่ให้ดูความเสียหายตรงนี้นะทุกคนดูพี่ๆทหาร นะกองทัพบกยังช่วยฟื้นฟูอยู่ นะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำครับโน่นทุกคนดูบ้านโน่นบ้านโน่นตรงโน้นจะเห็นบ้านพังอยู่ตรงโน้นหนึ่งหลัง แล้วก็ พิจิตร พิจิตรก็ตกกับพี่ยอดเสียงนายอด น่าฟังร้องเพลง บุรีรัมย์หนาวเย็นนะครับ เดี๋ยวหมดภารกิจเนี่ยนะครับผมคิดถึงทุกคนแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนกำลังใจอะไรให้ทุกคนได้ นอกจากเสียงเพลงที่ออกจากใจนะครับ ผมก็พยายามจะร้องให้เพราะให้ได้ <laughs> เพื่อตอบแทนทุกคนนะเป็นกำลังใจ ได้พักเมื่อไหร่นะได้กลับบ้านไวเมื่อไหร่ได้พักเมื่อไหร่ก็ ผมจะนั่งร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วก็ใครมีเรื่องราวอะไรอยากถามอยาก เสียงเหมือนพระเอกยุคแปดสิบนะน่ากินด้วยผมจะบอกให้ <laughs> เสียงเหมือนพระเอกยุคแปดสิบเอาต้องยุคแปดสิบใช่ไหม เอาอะเอาเพราะไม่ทันแล้วเนาะ ไม่เอาไม่ต้องเป็นพระเอกดีกว่าเป็นในนี่ดีกว่า เป็นถ้าไม่เป็นพระเอกเราเป็นอะไรดี จริงๆเป็นพระเอกอะมันมันดูแลลำบากครับนะ เสียงพี่ยอดเพราะนุ่มครับแม่ เสียง เสียง เสียงพูด ที่มันออกมาจากหัวใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครพูด เสียงคำพูดที่มันออกมาจากหัวใจ ออกมาจาก หัว ออกมาจากสมองออกมาจากหัวใจ มันจะ ไม่ว่าใครพูดครับ นะครับ เป็นพระรองครับพี่ยอดเป็นพระรองก็ไม่อยากเป็นเป็นดาวร้ายใช่ใช่ครับมีคนบอกว่าพี่ยอดเนี่ยหน้าตา ดูโหดๆนะครับ พี่ยอดหน้าตาเหมือนโจรมากเลยแต่พี่ยอดอ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น <laughs> จิต จิตมารายงานตัวด้วยครับอืม จิต เสม้อยเหรอใช่จิตเสม้อยไหมใช่เสม้อยไหม เขาบอกหน้าตาพี่เหมือนโจร แต่พี่อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น ใจใจดีครับลุงยอดใช่ครับลุงยอดใจดีมาก ลุงยอดเนี่ยน่ารักน่ากินมากด้วยผมจะบอกให้ <laughs> ขายของเก่ง หัวใจพี่ยอดหล่อครับ รูปไม่เท่ารูปไม่หล่อเท่าไหร่แต่หัวใจหล่อมากครับ หัวใจหล่อมากพูดเพราะเสียงทำให้ง่วงนอนเลยค่ะ ใช่ครับพี่ยอดก็ง่วงที่สุดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราไปหาที่นอนกันดีไหมครับ <laughs> เราควรจะนอนให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนมาถึงที่นี่ประมาณ ตีสองสี่สิบห้านะครับจากนั้น ทุกคนชวนกินว่าจะกินอะไรกันไหมผมบอกว่า ไม่กินดีกว่า <laughs> ขอหาที่นอนก่อนได้ไหมอ่า พอถึงที่นอนปั๊บนะครับตอนแรกก็จะไม่อาบน้ำหรอกแต่ว่า ผมว่าถ้าการอาบน้ำเนี่ยแล้วมันจะนอนสบายมากรีบเปิดแอร์นะครับเข้าไปใหม่ๆแอร์มันยังไม่เย็นเนี่ยเราก็บ่มแอร์ให้ บ่มแอร์ให้ยี่สิบองศานะครับ จากนั้น เรารีบเข้าไปอาบน้ำออกมาแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นปั๊บนะครับโอ้โห พี่ยอดหล่อค่ะตัวจริงนี่นี่มีหน้าม้าหน้าม้าหรือเปล่าครับ หน้าม้าไหม คุณ เอ็น โอ เค บอกว่าพี่ยอดแต่ตัวจริงหล่อนะ ผมว่าหน้าม้าแน่เลย เสียงหวานนะครับ นั่นสโลแกนพี่โรเบิร์ต <laughs> ดูอารมณ์ดีงานอะไรครับ สวัสดีครับลุงยอดนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ คารมเป็นต่อรูปหล่องั้นงั้น รูปหล่อก็ดีครับรูปหล่อเนี่ยมันก็ทำให้อยู่ใกล้ๆก็สนุกมีความสุขนะครับ นอนยังไม่ได้ค่ะงานยังไม่เลิกอืมทำอะไรครับ คุณ คุณแวววารีทำอะไรครับผมอยากฟังแล้วยอดร้องเพลงอย่าง คุณได้สิทธินั้นนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไวเนี่ยผมจะ ตอบแทนทุกคนด้วยเสียงเพลงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าข่าวให้ฟังด้วยนะครับ พี่ยอดอยู่จังหวัดไหนครับตอนนี้พี่ยอดอยู่ที่ ตำบลน้ำไคล้ครับอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุบลเอ้ยจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวานนี้อุบลน้ำยืนวันนี้อุตรดิตถ์ครับ สองวันนะอุตรดิตถ์อยู่สองวันที่น้ำปาดกับที่ทองแสนขัน พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นำพวกเรากลับมาที่นี่อีกครั้งครับ เห็นที่พิษณุโลกตัวจริงหล่อค่ะนี่เห็นไหม คุณ เอ็น โอ เค บอกว่า มีหลักฐาน เห็นพี่ยอดที่พิษณุโลกตัวจริงหล่อ เขาลงไปต่อ พี่ยอดน้องนายใกล้ถึงแล้วยังใกล้แล้วครับผมอยากเห็นหน้าลุงยอด มั่งมีแต่คนบอกรูปหล่อ ข่าวลือครับพี่ยอดนี่พี่ยอดไม่หล่อครับแต่พี่ยอดน่ากิน พี่ยอดไม่หล่อแต่พี่ยอดน่ากินครับ ตัวจริงหล่อค่ะเห็นที่พิษณุโลก ไม่ใช่หน้าหมา <laughs> ขอเพลงบางระจันสักท่อนครับ บางระจันบางระจันนะต้อง บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่น แล้วก็อะไรต่อ มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนา
สองนะ ผมให้ไปร้อยสี่สิบ ถ้าเหลือถ้าเก็บคืนผม
หาความเป็นไทย
ก็มีแต่บ้านถูกไหมล่ะไม่มีคนอยู่ก็เก็บมาให้ผม
ยอดร้องเพลงเพราะมากครับ
ครอบครัวยากไร้ก็มีก็ไปให้เขาคนที่บ้านแย่สภาพแย่อย่างเงี้ย
น่ากินจริงเหรอ พูดเล่นครับผมหยอกครับ
อาจจะให้พวกมันเหลือเก้า เก้าหมูเฮ้ยเอาไปหมูแล้วคืนไปเลยไปหาผู้ยากไร้มาเองที่ทำพวกแรกถูกไหมล่ะยากจนอะไรเงี้ยเนี้ยประมาณเนี้ย
โดง
ไม่ต้อง
โด่งตรงนี้มีคนบอกว่าอยากฟังบางระจันร้องบางระจันให้ท่อนหนึ่งเดี๋ยวผมให้โด่งร้องให้ฟังอ่ะ
โอ้โห
อ่ะขึ้นต้นเลย
วันเลยวนคณะอะไรก็อะไรก็หมูสองหมูสอง
พี่แอนผอมลงใช่ไหมครับพี่แอนผอมลงใช่ไหมพี่แอนผอมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้โด่งร้องบางระจันแทนผมนะครับอ่ะ บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่น แล้วอะไรต่อ โด่งมันร้องเพลงปกติไม่ได้ครับ โด่งมันชอบร้องอะไรนะ เพลงที่เป็นเพลงแปลงลามกลามกเนี่ยโด่งร้องได้อะ <laughs> เพลงอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยโด่ง ไม่อ่ะขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่งบางละจัน ไม่ไม่เอาไม่เอาท่อนฮุกบางละจันบางละจันไม่เอาเอาเอาเพลง
เอาขึ้น
บางละจันคืน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
เอาจะยุทธศาสตร์เหรอ ใช่เหรอเพลงเดียวกันนะเพลงเดียวกันนะ
อ๋อเตรียมพร้อม
ก็ บางระจันเสร็จแล้วมา
มาโน่นนั่นนั่นนั่น
หรือยุคเจ้าตากก่อน
อ๋อพระเจ้าตาก
ผู้ได้ส่งเคราะห์กับปอเต็กตึง
ให้ร้องบางระจันมันไปเจ้า
ใช่ครับ
เจ้าตาก
ที่นี่คือพรุ่งนี้ของโลกกตัญญูของคุณเบนผลิตภัณฑ์
สวัสดีกันนะสวัสดีครับคุณ
มา
ไม่ต้องมาฉายผม
องุ่นหวาน อ่ะ
โอ้โหไม่รู้
เอาอะไรอ่านคอมเมนต์ด้วยไง โด่ง
ไม่รู้
เอาลิปทาปากบ้าง
ถ้าปากมันอ๋อปากมันแตกอยู่
รัวลิ้นให้ดูหน่อยรัวลิ้น รัวลิ้นมีคนบอกว่าแอนผอม
ไม่เอา
มีคนบอกว่าแอนผอม โด่งรัวลิ้นให้โชว์โชว์เลยรัวลิ้นโชว์ เร็วดิ
ทำทำไม่เป็น
ไหนไหน
เรื่องอัปมงคล
อ่ะอ่ะ
ทำให้ <laughs> ยอด
อืม อืม
ไม่ต้อง
โด่งมันทำไม่เป็นครับต้องขออภัยด้วยนะจริงๆโด่งมันเป็นคนที่เรียบร้อยมากครับ
ไม่ต้องมาใช้
ให้ให้โรลิ้นทำโรลิ้นให้ดูหน่อย
ทำไม่เป็น
คุณยอดอากาศเย็นไหมครับ ร้อนเปรี้ยงเลยครับทุกคนและอากาศเปลี่ยนแบบนี้
เดี๋ยวเราไป
เราต้องดูต้องดูแลสุขภาพนะเมื่อวานหนาววันนี้ร้อนนะครับ
ท้องสายสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีรถบรรทุกมาครับถึงที่นี่ประมาณคืนนี้ประมาณก็แล้วก็จอดนอนที่
น้ำหมง